อีกแล้ว ตอนนี้ก็มีรางวัลออกหรือยังรางวัลใหญ่ๆ เริ่มออกแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โหมีผู้สนับสนุนมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะครับ สำหรับ เงินรางวัล ที่เป็นเงินนะครับ โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไหนล่ะแบงค์พัน แบงค์พันเราอยู่ไหน โอ้โหนี่แบงค์พันเอามาแขวนไว้ข้างหน้านี่ลูก เอามาแขวนไว้ข้างหน้าเลย แบงค์พันนี่คุณครูวุฒิจักรคุณครูเป็นชนิสาพันทันตแพทย์รัตนันท์โรจนจิรานนท์นะครับจะเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัลมา 1,000 บาทท่านบอกว่าให้ทำเป็นรางวัลเดียวเลยนะครับก็คือ 1,000 บาทใครผู้โชคดีก็รับไปเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์690นะครับ690ถ้าใครได้เบอร์690รับไปเลย 1,000 บาทนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นมาตอนนี้เข้ามา ทีมงานน้องๆลูกๆหลานๆพร้อมแล้วที่จะให้บริการกับพี่น้องนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับมาถึงแล้วแวะมาที่นี่เป็นการลุ้นโชคแล้วได้บุญนะครับลุ้นโชคแล้วได้บุญด้วยกัน นะครับราคา10 บาทเท่านั้นเองไข่ละ10 บาทแล้วมีรางวัลทุกใบมีรางวัลทุกไข่นะครับ มี